อ้าวสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในวิชาของภาษาไทยนะครับนักเรียน เราจะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า เกี่ยวกับ วรรณยุกต์สนุกกับการผันอักษรนะครับ ซึ่งวรรณยุกต์นั้นนักเรียนมันมีด้วยกันสี่รูปเนาะ มันมีตั้งแต่ห้าแต่ว่ามันมีห้าเสียง เสียงเอกเสียงโทเสียงตรีแล้วก็เสียงจัตวานะครับนักเรียน อ่าเดี๋ยวครูให้นักเรียนเอาเล่มที่เป็นหนังสือเรียนเนี่ยเอาขึ้นมาก่อนนะ แล้วก็ให้นักเรียนอ่านไปอ่าอันนี้มันหน้าที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ ห้าสิบเอ็ดใช่ไหมเนี่ยห้าสิบเอ็ดอ่าก็ให้นักเรียนอ่าน เนี่ยให้นักเรียนสะกดคำ เสียงพยัญชนะต้นและรูปวรรณยุกต์ อักษรสูงเสือเสือเสื้อ อักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำนะครับนักเรียนเดี๋ยวครูมาอธิบายให้นักเรียนฟังว่า เพราะว่า อักษรแต่ละตัวนั้น เสียงมันต่างกันแล้วก็การให้วรรณยุกต์ซึ่งเสียงมันก็ต่างกันอ่ะ ให้นักเรียนเปิดที่หน้าห้าสิบสอง เขาบอกว่าเรียนรู้วรรณยุกต์และการผันอักษร เขาบอกว่าวรรณยุกต์นะคือเครื่องหมายที่กำหนดเสียงสูงต่ำนะครับนักเรียนอ่าวรรณยุกต์อ่ะ มันจะมีด้วยกันก็คือไม้เอกก็คือเอกนั่นแหละเสียงเอกแหละเอกเสียงโท เสียงตรีแล้วก็เสียงจัตวานะครับนักเรียนก็คือไม้เอกไม้โทไม้ตรี แล้วก็ไม้จัตวานั่นแหละเขาเรียกว่าวรรณยุกต์ใช่ไหมครับนักเรียน อันนี้คือรูปของวรรณยุกต์คือรูปของมันคือเป็นแบบนี้อ่า แล้วก็เสียงเสียงมันก็ที่เราออกเสียงออกมานะครับนั่นแหละคือเสียงเนาะ อ่า เขาบอกว่ารูปของวรรณยุกต์ประกอบไปด้วยไม้เอกอย่างเช่นไม้เอกดูเนาะไม้เอกวรรณยุกต์ไม้เอกเนี่ยหรือไม้เอกเนี่ยเช่นใช้ถั่ว ต่างเข่ง ไม้โท อ่าไม้โท ไม้โทก็เรียกว่าวรรณยุกต์โทหรือไม้โทนแหละครับนักเรียนบุ้งถ้ำป้อมอ่า ข้อหน้าต่อไปไม้ตรี เรียกว่าวรรณยุกต์ตรีหรือไม้ตรีนั่นแหละครับนักเรียนอ่าคำว่าเกียกุ๊ก กวยจับ อ่า แล้วก็ไม้จัตวาคือวรรณยุกต์คือจัตวาหรือไม้จัตวานั่นแหละครับนักเรียน ปุ๋ยโอแล้วก็รถเก๋งนะครับนักเรียน เนี่ยจะไม่ง่ายเลยก็คือ ไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาอันนี้คือเรียกว่าวรรณยุกต์ ซึ่งมันมีด้วยกัน สี่รูป ไอ้วรรณวรรณวรรณยุกต์เนี่ยนักเรียนรู้ไหมว่าเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีเสียงจัตวาเนี่ย สี่ตัวเนี่ยเราไปวางไว้ที่ไหนเนี่ยมันทำให้เสียงเนี่ย แต่ละตัวมันก็จะไม่เหมือนกันมันจะเปลี่ยนไปเนาะ ต่อไปนักเรียนเปิดหน้าที่ ห้าสิบสี่นะครับห้าสิบสี่ เขาบอกว่าเสียงวรรณยุกต์หมายถึงเสียงสูงหรือเสียงต่ำตามอักษรสามหมู่นะครับนักเรียนมีด้วยกันก็คือเสียงสามัญเสียงเอก เสียงโทเสียงตรีแล้วก็เสียงจัตวา จริงๆมันมีด้วยกัน มีด้วยกันสี่นะครับนักเรียนสี่ลูกคือไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาใช่ไหม มีอยู่สี่แต่ว่าเสียงเนี่ย มันมีห้าเสียงมีห้านะครับนักเรียน เสียงมีห้า ก็คือเสียงมีห้า เนี่ย เสียงเนี่ยมีห้า แต่รูปอ่ะมันมีแค่สี่ รูปมันมีแค่สี่นะครับนักเรียนอ่ารูปมีแค่สี่เอง เนี่ยรูปรูปเนี่ยมี ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรีแล้วก็ไม้จัตวาอันนี้คือรูปของมัน แต่เสียงของมันมีทั้งเสียงมีตั้งแต่ สามัญก่อนเลยเห็นไหมสามัญ สามัญแล้วก็ไม้เอก แล้วก็โท แล้วก็ตรี แล้วก็จัตวา นะครับ คือรูปเนี่ยมันมีด้วยกันแค่สี่เนี่ยเนี่ยคือรูปก็คือสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันมีสี่แต่เสียงนะมันจะมีสามัญ อ่าเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะว่าเสียงสามัญมันเป็นยังไงอ่า อ่าเรามาดูเลย มาดูตัวอย่างเนาะเสียงสามัญเช่นคำว่าแคนเนี่ยนักเรียนดูอ่ะแคน ง่ายๆเสียงสามัญแคน ตัวเนี้ยมันจะไม่มีเสียงของ เสียงเอกเสียงโทเสียงตรีเสียงจัตวาเนี่ยไอ้สามสี่เสียงไม่มีเลยใช่ไหมไม่มีเลยแคนเฉยๆอ่าถ้าเป็นไม้เอกก็จะเป็นแคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่นี่คือเสียงสามัญ แล้วก็แพ เรือโยง บะบะมีอันนี้คือเสียงเสียงเอกแล้วเสียงเอกใช่ไหม บออาบะ หอมออีหมีไม่เอกมีบะมีใช่ไหมอันนี้คือสามัญใช่ไหมไม่มีเลยอันนี้ อันเนี้ยแล้วก็ผักกาดแล้วก็สุ่มไก่อ่านักเรียน นักเรียนมาดูตรงนี้ อ่าบางทีนักเรียนอาจสงสัยว่าอันนี้คือเสียงเอกใช่ไหมนี่เสียงเอก เสียงเอกทำไมนี่ไม้เอกไม้เอกและอันนี้ทำไมไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวตอนหน้าต่อไปเราจะสอนเกี่ยวกับอักษรนะครับมันจะมีอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำ ซึ่งอักษรเหล่านี้มันมีผลต่อการผันของวรรณยุกต์ด้วยนะครับนักเรียน อ่าอย่างเช่นอย่างเงี้ยบะหมี่เนี่ยหอมออีหมีไม่เอกหมี่เนี่ยอันนี้คือไม้เอกเข้าใจได้สุ่มไก่ก็สออุมอสุ่มไม้เอกสุ่มกอไอไก่ไม้เอกไก่ ก็คือเราเข้าใจได้เพราะว่ามันมีไม้เอกเสียงเอก แต่ผักกาดเนี่ยมันไม่ได้มีไม้เอกแต่มันอยู่ในไม้เอกเพราะอะไรเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเนาะ อ่าต่อไป เสียงโท เสียงโทก็คือกล้วยทอดข้าวต้ม ราดหน้าอ่ะพวกนี้เข้าใจอยู่แล้วเนาะหอนออานาไม่เอกนาไม่โทหน้านี่คือเสียงโท ต่อไปมาดูที่ห้าหน้าที่ห้าสิบห้านะครับนักเรียนอ่ามาดูเสียงตรี เสียงตรีก็ โจ๊กพลุแล้วก็กิฟอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมอันนี้คือเสียงอยู่ในเสียงตรี เสียงตรีก็คือจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ มันต้องเป็นเสียงไม้ตรีแบบนี้ใช่ไหม อ่าไม้ตรีแบบนี้ แต่อันเนี้ยอันนี้ก็โจ๊กใช่ไหมไม้ตรี อ่าโจ๊ก อันนี้พลุอันนี้กิฟกิฟก็เข้าใจมันเป็นไม้ตรีเข้าใจแต่พลุเนี่ยทำไมมันไม่มี รูปของไม้ตรีให้เราแต่ทำไมเราต้องอ่านอ่ามันมีคำตอบหน้าต่อไปเนาะนักเรียนเกี่ยวกับอักษร เกี่ยวกับวรรณยุกต์อ่ามาดูต่อไปเสียงจัตวา เสียง คำที่มีเสียงจัตวาอย่างเช่นเข็ม ดอกก็คือดอกไม้ดอกเข็มเนาะเข็ม ขนมหวาน สนามหลวงอ่าเห็นไหมจริงๆคำว่าไม้ไม้จัตวาหรือว่าเสียงจัตวาเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับนักเรียน เนี่ยต้องเป็นแบบนี้คือเสียงแบบนี้ใช่ไหม อ่าเสียงจัตวา แต่ทำไมอันเนี้ยมันไม่มี รูปจัตวาเลยเห็นไหม แต่ว่ามันออกเสียงจัตวาอ่า เขาบอกว่าคำบางคำ มีเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกับรูปวรรณยุกต์ที่ปรากฏเข้าใจไหมครับง่ายๆก็คือ เสียงที่เรา พูดออกไปเนี่ย มันเป็นบางทีมันไม่ตรงกับ รูปไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาให้เราเห็นแต่เสียงมันเป็นแบบนั้นเนาะอ่า อย่างเช่นเขาบอกว่าอย่างเช่นอะไรอย่างเช่น อย่างเช่นคำว่า พี่เนี่ย พี่เนี่ยมันจริงๆมันจะ จริงนะมันเป็นไม้เอกใช่ไหมครับนักเรียนเนี่ยมันเป็นไม้เอก แต่จริงๆอ่ะ เสียงมันคืออยู่ในโทเห็นไหม พี พี่เห็นไหม พี พี่ ไม่ไม่โทแล้ว ต่อไปคำว่าอะไรอย่างเช่นคำว่า ม่านเนี่ยม่านอ่า คำว่าม่านจริงๆมันต้องเป็น มออานอมานจริงๆต้องเป็น เสียงออกจะเป็นต้องเป็นไม้โทด้วยจริงๆม่านเนี่ยต้องเป็นไม้โทด้วย แต่ เราใส่แค่ไม้เอกแต่มันออกเสียงคล้ายๆโท มานมาน ม่านไหมม่าน นั่นเป็นเสียงโท แล้วก็คำว่า ร้าน เนี่ยเขาบอกร้านเนี่ยเขาบอกมีรูปวรรณยุกต์เป็นโทแต่มีเสียงเป็นตรีร้านเห็นไหม รานรานร่านร้านเห็นไหมร้านเสียงตรีเสียงตรีแต่ว่ารูปมันเป็นแค่ไมโทอย่างเงี้ยใช่ไหม อ่ะมันเกิดจากอะไรอย่างนี้ก็บอกแล้วมันก็มาจากอักษรนะครับตรงนี้อ่ะดูหน้าต่อไปเลย เนี่ยเขาบอกว่า เขาบอกว่าการผันอักษรเขาบอกว่าเมื่อจะฝึกฝนเมื่อจะฝึกผันอักษรนะต้องรู้จักอักษรสามหมู่ก่อน อักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์คือการจัดแบ่งพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัวออกตาม ระดับเสียงได้สามหมู่คือ อักษรสูง อักษรกลางและอักษรต่ำอ่าอันนี้แหละครับ นี่แหละไออักษรสามหมู่ตัวนี้แหละซึ่งมันมีผลทำให้วรรณยุกต์เปลี่ยนไปนะครับนักเรียนอ่า อักษรสูงเนี่ยนักเรียนมันจะมีด้วยกันสิบเอ็ดตัวก็คือมีตั้งแต่ขอไข่ ขอขวดชอชิง ถอฐาน ถอถุง ฝอฝา พอพึ่งฝอฝา สอสลาสอฤาษีสอเสือแล้วก็หอหีบไอตัวเนี้ยสิบเอ็ดตัวนี้คืออักษรเสียงสูง แล้วก็อักษรกลางเนี่ยจะมีเก้าตัวคือมีกอไก่จอจานดอชดาตอปตักดอเด็กต่อเต่า บอใบไม้ปอปลาออ่างไอตัวนี้คืออักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำอักษรต่ำก็คือมีด้วยกันยี่สิบสี่ตัวคือคอควายคอคนคอระฆังงองูชอช้างซอโซ่ชอกระเชอยอหญิงทอมนโททอผู้เฒ่านอนเนนทอทหารทอธงนอหนู พอพานฟอฟันพอสำเภามอม้ายอยักษ์ รอเรือลอลิงวอแหวนรอจุฬาแล้วก็ หอนกฮูกนะครับเลยไอตัวเนี้ยยี่สิบสี่ตัวเนี้ยเป็นอักษรต่ำ ดังนั้นก็บอกว่าการผันอักษรเนี่ย คือการเปลี่ยนเสียงของพยัญชนะเนี่ย ให้ต่ำไปตามวรรณยุกต์ ด้วยการสามมูลครับนักเรียนดูอ่ะ อักษรที่กูบอกแล้วเนี่ยมันมีผลยังไงแล้วเนี่ยมาดูตรงนี้เลย อ่ะมาดูอักษรกลางเลย อักษรกลาง อักษรกลางนี่คือง่ายๆคือเสียงที่มันเป็นกลางกลางมันสามารถผันได้หมดเลยเนี่ยอย่างเช่น กา กา กากากา จี จี จี้ จี จีเนี่ย ไอ้พวกนี้เอามาจากไหนดูจากตัวนี้เห็นไหมเนี่ยอักษรกลางเนี่ยมันมีเก้าตัวเนี่ยเห็นไหมนี่กอไก่กอไก่จอจาน มีต่อเต่าด้วยเห็นไหมเนี่ยมีต่อเต่ามีดอเด็กมี บอใบไม้ มีปอปลามีออ่างเห็นไหมเนี่ยง่ายๆตรงกลางทั้งหมดเนี่ยสามารถผันรูปตั้งแต่ เสียงสามัญ เสียงสามัญก็คือเสียงที่ไม่มีอะไรเลยเห็นไหม กับเสียงเอกก็คือมีไม้เอกเสียงโทก็มีไม้โท เสียงตรีก็มีไม้ตรีแล้วก็เสียงจัตวาก็มีเสียงจัตวา อักษรกลางเนี่ยมันจะมีด้วยกันห้าตัวหมดเลยห้าตัวสี่เสียงเขาเรียกว่าก็คือเสียงนี่มีเสียงเนี่ยเห็นไหมเสียง มีห้าแต่รูปที่เห็นนั้นเป็นหนึ่งสองสามสี่ เขาเรียกว่ามีอยู่ห้าเสียงกับสี่รูป ซึ่งอักษรกลางนั้น ผันได้ทุกตัวเลย วรรณยุกต์ทุกตัวเลย อักษรสูงมาดูอักษรสูงอักษรสูงเห็นไหมครับมันมีแค่สองตัวเอง มีแค่สองตัวเห็นไหมเสียงอะมีแค่สองตัวคือไม้เอกกับไม้โทเห็นไหม แต่ไอตัวแรกเนี่ย ตัวเนี้ยไม่ใช่เสียงสามัญตัวนี้จะเป็นเสียงจัตวาเห็นไหมเสียงจัตวา อันนี้ก็เหมือนกันนะนักเรียนอ่า อย่างเช่นดูดูตรงนี้เลยเนี่ยกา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 มันได้หมดเลยทั้งทั้ง สี่รูปได้หมดเลย แล้วก็ จี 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 มันได้หมดเลยนะครับอ่าส่วนอักษรสูงเห็นไหม ฝาฝาฟ้า ฟ้าฟ้าไปไหนเห็นไหมหลายคนบอกว่าเอา ฝาฝาฝาฟ้า ฟ้า ฟ้าไม่มีฟ้าเห็นไหมฟ้าก็เป็นฟออะไร ฟ้าก็เป็นฟอฟันแล้วใช่ไหมอยู่ในอักษรต่ำเห็นไหม นั่นเลยจะงงมันเห็นไหม มันจะไม่มีเสียงของมันถ้าเกิดเป็นฟ้าก็จะเป็นอีกตัวนึงแล้วจะเป็นอักษรต่ำแล้ว แล้วก็อักษรต่ำนา หน้านาเห็นไหม หน้าแล้วก็เป็นนาเลย ไม่มีนาหนาหน้านาหนาไม่มี ไม่มีนาหนา หน้านา ไม่มีมันมีแค่สามเสียงใช่ไหมอ่ะโอเคเนาะเราจะไปฝึกอ่านตรงนี้มา อ่ะเรามาดูช่องตรงนี้แล้วกันอ่ะมาดูหน้าต่อไป มันจะมันจะซับซ้อนหน่อยเนาะเรื่องนึงเนาะมันจะงงหน่อย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกอ่ะมาดูก็บอกว่า หมู่อักษรอักษรกลางอักษรกลางนะอันนี้อักษรสูงอักษรต่ำ อย่างเช่นกกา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  จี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 ใช่ไหมส่วน คำว่าฝาใช่ไหม ฝาเนี่ยเนี่ย ฝาเนี่ย ฝา ฝ้าแล้วก็ฝาเห็นไหมเสียงจัตวาเลยเห็นไหมเหมือนกับว่า ง่ายๆคือ ฝาฝ้าฟ้าแล้วก็ฝาเห็นไหมฟ้าไม่มีฟ้าไม่มีเห็นไหมแล้วก็ฝาฝานี่เป็นเหมือนเสียงเสียงมันจัตวาเห็นไหมแต่มันแต่ว่ามันไม่มีเห็นไหมแต่ว่ามันมันไม่มีรูปให้เราเห็นเห็นไหมนี่แหละคือเขาเรียกว่าอักษรอักษรสูงเห็นไหมเสียงสูงมันจะมีแค่ เสียงเอกกับเสียงโทกันนั่นเอง ส่วนอักษรต่ำ นาอ่านาขึ้นต้นด้วยนา หนาไม่มีหนาเห็นไหมมันจะไม่มีหนา ไม่มีหนามีแต่หน้ามีแต่หน้าเห็นไหมแล้วก็มีแค่นาหนาไม่มี หนาไม่มีถ้าเป็นหนานี่จะเป็นหอนออาหนาไม่เอกหนาหนา หนาซึ่งเป็นหอนำไม่ใช่ละเห็นไหมมันจะไม่มีเสียงแบบนี้ เห็นไหมครับนักเรียนนี่แหละคือเสียงที่ครูบอกว่าทำไมมัน มีเสียงรูปของตัวเองเห็นไหมแต่ว่าเราอ่านแล้วมันอาจจะไม่ใช่เสียงของมันอ่ามาดูต่อไป เขาบอกอักษรกลางสรุปก็คืออักษรกลางก็ผันได้ห้าเสียงเสียงพื้นฐานก็เป็นเสียงสามัญ เสียงสามัญก็คือเสียงแรกที่มันไม่ได้มีอะไรเลยไม่มีไม้เอกไม้โทไม้ตรี แล้วก็ไม้จัตวา ต่อไปอักษรสูง ผันได้สามเสียง ส่วนพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา เสียงจัตวาแล้วก็รูปและเสียงวรรณยุกต์เนี่ยก็เลย ตรงกันตรงกันนะอันนี้มันจะตรงกัน จำไว้อันนี้ก็ตรงกัน ส่วนอักษรต่ำเนี่ย ผันได้สามเสียง พื้นฐานเนี่ยเป็นเสียงสามัญแต่รูปและวรรณยุกต์ไม่ตรงกันก็ไม่ตรงกันอย่างที่ครูบอกไงมันจะไม่ตรงกัน ตรงกัน ต่อไป ต่อไปหน้าที่ หน้าที่ห้าสิบแปดเนาะ ก็เหมือนเดิม ก็ให้นักเรียนไปอ่านเขาบอกว่าอ่านคำศัพท์พื้นฐานฝึกอ่านฝึกเขียน อย่างเช่น ก๋วยเตี๋ยวนักเรียนก็ไปสะกดมาฝึกสะกดมาเนาะ กออัวยอกวยไม่จัตวาก๋วยตอเอียวอเตียวไม่จัตวาเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไปอ่านมา แล้วก็เรียนรู้คำ ไปอ่านมาพู่กันอ้อยควั่นผ้าสิ้นจู้จี้กล้วยปิ้งก็ฝึกอ่านมาเนาะ ให้ฝึกอ่านมาด้วยนะครับนักเรียน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเรียนรู้ความหมายก็คือ อย่างเช่นคำว่ากลางแจ้ง ก็คือนอกร่มไม้ชายคาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือว่าเก๊กฮวยก็คือพืชที่มีดอกเล็กสีเหลือง กลิ่นหอมอ่านี่คือเกี่ยวความหมายนะ แล้วก็อันต่อไปก็คือเรียนรู้ประโยค รู้ประโยคคือคุณชายไอ้คุณยายมักนุ่งผ้าสิ้นเวลาอยู่ บ้านอะไรเหมือนการแต่งประโยคนะนักเรียน เดี๋ยววันหลังเนี่ยให้นักเรียนแต่งประโยค อ่าต่อไปมาดูให้นักเรียนไปฝึกอ่านมาเกี่ยวกับให้นักเรียนอ่านเรื่องอาหารจีน แล้วสังเกตคำที่มีวรรณยุกต์ต่างๆนะครับอย่างเช่นอาหารจีนคนจีนก็มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในประเทศไทยมาช้านาน ก็นักเรียนให้ฝึกอ่านไปเนาะ ต่อไปมีอะไรไหมไม่มีละหมดแล้วนะครับนักเรียนเดี๋ยวไว้รอบหน้าครับเรียนอ่าต่อไป เมื่อเรียนเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมา แบบฝึกหัดเล่มสีส้มเนาะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่ สามสิบเจ็ด อ่าสามสิบเจ็ดเนาะนักเรียน เกี่ยวกับวรรณยุกต์สนุกกับการผันอักษรนะไอ้ตัวนี้ให้นักเรียนไป มาทำขึ้นมาอย่างเช่นเขาบอกว่าให้นักเรียนฝึกอ่านคำที่มีวรรณยุกต์ต่างๆในชีวิตประจำวันเนี่ยฝึกอ่านไป คืนชายสายหน้าฝ่าฝืนผืนผ้า ขากล้วยอะไรต่างๆอ่ะเขาบอกว่าให้นักเรียนข้อสองเลยให้นักเรียนผันคำต่อไปนี้แล้วเขียนคำให้ถูกต้องนะอย่างเช่นไขเนี่ยอักษรส่วนไขก็ต้องเป็นอะไร ขายเสร็จก็ต้องเป็นอะไร เป็นไข่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่า มันจะไม่มีมันจะไม่มีคำว่า ไขไข่อักษรอักษรไขไข่ มันจะต้องเป็นแล้วก็ไข่เลยใช่ไหมไข่ไข่แล้วก็ไข่ไม่มีคำว่าไข่เนี่ยอ่ายกตัวอย่างเช่นคำว่า ยกตัวอย่างให้ดูเนาะไข่แล้วก็ต้องเป็นอะไรเลย ต้องเป็นไข่แล้วก็ต้องเป็นอะไรเลย ต้องเป็นไข่เลยใช่ไหมไม่มีไข่แล้วก็ไม่มีไข่เห็นไหม อย่างเงี้ยใช่ไหมครับนักเรียนมันจะมีเสียงเอกกับเสียงโทแค่นี้เองอักษรสูงอะจำไว้ นี่มีเอกกับโทนั่นเองมันไม่เหมือนอักษรกลางอักษรกลางก็คือกลางก็มันจะไปด้วยแบบห้าเสียง ต่อไปมาดูหน้าต่อไปคืออักษรกลางอักษรกลางง่ายเลยเกาก็ต้องเป็นอะไรเกาเก่าเก้าเกาเก่า โบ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 ต่อไปอักษรสูง อักษรสูงก็จะมีเสียงอะไรเขาบอกว่าไงเสียงเอกกับเสียงโทเหมือนกันใช่ไหมงอ งอแล้วต้องเป็นอะไรงอ ก่อนจะเป็นงอต้องเป็นอะไรงอ งอ งอ งอไม่มี มีแต่งอเห็นไหม แล้วก็ไม่มีงอ อย่างเงี้ยน้องเรียนเนาะอ่ะ ต่อไปก็มาดู ตื่นเต้นอักษรมันมีประกอบด้วยวรรณยุกต์ประกอบด้วยเลยเสียงเอกเสียงโทอย่างเช่นคำว่าห่มผ้าห่มผ้าก็คืออะไร จะเป็นอยู่ในอักษรอะไร ห่มผ้าก็กูบอกว่าห่มผ้าใช่ไหม ห่มผ้าตรงนี้ก็ ไปดูว่าอักษร อักษรที่กูบอกเป็นอักษรเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยห่มผ้าเนี่ยมันเป็นอักษรสูง อักษรสูงใช่ไหมประกอบไปด้วยเลยเสียงเอกกับเสียงโทใช่ไหม เสียงเอกเสียงโทก็เขียนว่าเอกกับโทรูปมันก็เอก กับโทแล้วก็เอกกับโท อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมส่วนร่มรื่นเนี่ยเป็นอักษรอะไรร่มรื่นรอเรือไหมรอเรืออยู่ในอักษรอะไรรอเรืออยู่ในอักษรต่ำใช่ไหมอย่างเงี้ย โอเคเนาะนักเรียน ต่อไปมาดูหน้าต่อไป ให้นักเรียนเติมรูปวรรณยุกต์ ให้ให้มีความหมายตรงกับภาพ ง่ายๆเลยก็เติมอย่างเช่นเลย พ่อแม่เนี่ยพ่อแม่ต้องมีตัวอะไร ก๋วยเตี๋ยวต้นไม้เนี่ยมีอะไรบ้างเขาให้มาให้เราไปเติมเนาะ เหมือนอันนี้ก็เหมือนกันเลย ให้ไปเติมมากระเป๋าก็ใส่ยังไงกระเป๋า กระเป๋าใส่ไง เป๋าเป๋าไม่ใช่ตัวเป๋า ต่อไปหน้าต่อไป หน้าต่อไปก็เหมือนกันให้นักเรียนไปดูจากรูปคืออะไรเนี่ย ตุ๊กแกจิ้งจกอะไรต่างๆใช่ไหมนี่ก็ตู้เย็นก็ดูจากจากที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยเป็นผ้าม่านอะไรต่างๆอ่าต่อไปมาดู หน้าที่สี่สิบเขาบอกว่า ให้นักเรียนหาคำที่มีรูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์ตามที่กำหนดเขียนและอ่านคำรูปเอกเสียงเอกก็ประกอบด้วยอะไร ก็นักเรียนไปหามานักเรียนไปหามาเนาะให้นักเรียนไปหาคำมาเช่นคำว่า เสียงเอกก็เช่นอะไร คำว่าข่าวอะไรเงี้ยคำว่าเสื้อ คำว่าห้องห้องอะไรต่างๆได้หมดเลยนะเนาะไปหามาก็คือเสียงที่มันเป็นรูปที่เราเห็นรูป ยกตัวอย่างอ่ะยกตัวอย่างให้ดูเช่นเสียงเอกอาจจะเป็นข่าว เห็นไหมนั่นคือนั่นคือเสียงรูปเอกเสียงเอกเป็นอะไร ที่มีไม้เอกอะไรที่มีไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาอ่าง่ายๆเนาะ ต่อไปให้นักเรียน เลือกคำในวงเล็บแล้วเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ก็คืออย่างเงี้ยเห็นไหม นายดำ หยิบคุย และนั้นแล้ว เรื่องใกล้ๆอะไร ก็คือคุยเนี่ยเขาเรียกเป็นอะไร คุยเป็นเหลาใช่ไหม แล้วจากนั้นก็เล่า เล่าเรื่องใกล้ๆ เล้าเล้าไก่ใช่ไหมใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยเนาะเติมไป เขาวาง เขาวาง เสื้อลายเสือลงบนเสื่อใช่ไหมเขาวาง เขาวาง ลายเสือลงบนเสื่อ ก็คือเขาวางเสื้ออย่างเงี้ยใช่ไหม เขาวางเสื้อ ลายเสือ ลงบนเสื่ออย่างเงี้ย อ่าเห็นไหม ตรงนี้เนาะ ก็คือตาม ต่อไปให้นักเรียน หาคำในหน่วยการเรียนรู้เนี่ยคำไหนที่นักเรียนชอบอ่ะก็คือเอามาคัดอย่างละสองคำ แล้วก็หน้าต่อหน้าต่อไป ก็คือ ให้นักเรียนทำด้วยรูปวรรณยุกต์มีแล้วไม่กี่รูป มันมีด้วยกันกี่รูปอ่ะมันมีด้วยกันอยู่แค่สี่ใช่ไหมแต่มีกี่เสียง มีห้าเสียงประกอบไปด้วยกูบอกว่าแล้วมีอะไรสามัญเอกโทตรีจัตวา แล้วก็อักษรสูงเนี่ยอักษรอะไรอักษรสูงมีกี่เสียง อักษรก็บอกอะไรผันได้กี่สามเสียง มีทั้งรูปแล้วก็เป็นไงแล้วก็เสียงเนาะ เสียงตรงกันไม่ตรงกันจะได้ป่ะที่เมื่อกี้ที่ครูเคยวงไว้ให้นักเรียนดูเมื่อกี้เสียงตรงกันแล้วก็ไม่ตรงกันอะไรต่างๆเนี่ยโอเคเนาะ แล้วก็มาดูหน้าที่สี่สิบสาม ก็ให้นักเรียนดูตามตรงนี้เลยเนาะอย่างเช่นให้อ่านแล้วก็วงเหมือนเดิมพยัญชนะต้นของคำในข้อใด มีอักษรครบทั้งสามหมู่เลยประกอบไปด้วยสามหมู่ นั่นเลยก็ดูมันมีด้วยกันสามหมู่คำว่าสามหมู่ก็มีอะไรมีอักษรสูงอักษรกลางอักษร กลางใช่ไหมอย่างเงี้ยนั่นเลยก็ไปดูเอาเองเนาะอย่างเช่นเอาง่ายๆอย่างข้อหนึ่งเนี่ยดูกูจะไปดูข้อหนึ่งดูข้อสองเลย เรือดำน้ำ ขากรรไกร พวงกุญแจ อันนี้มันมีอักษรสอนกลางสอนต่ำแต่อักษรที่ครบทั้งสามหมู่คือเนี่ยอักษรเนี่ยอักษรข้อที่หนึ่งเนี่ยครบหมดเลย อักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำมีหมดเลยสามตัวอย่างเงี้ย ให้ไปทำมานะครับเดี๋ยวถึงหน้าที่สี่สิบสี่เนาะสี่สิบสี่ก็ไปวงมา อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราต่อไปค่อยขึ้นคำควบกล้ำนะครับนักเรียน โอเคครับ